สวัสดีพี่น้อง พ้อกันยามบ่าย มื้อนี้ยายมงสิมาลาบงัว ลาบน้อยน้อยขมขมพี่น้อง ผักเราก็หาเอาอยู่นำเลาะแก่รั้วแก่สวนล่ะค่ะ เตรียมไว้แล้วก็มีผักหอม หอมแดง พริก หั่นซอยไว้เรียบร้อยค่ะ นี่ก็เป็นเนื้องัว เนื้องัวซื้อมาใหม่ใหม่พี่น้อง มาก้อยน้อยน้อยขมขมค่ะ เขียงหน่วยเก่าหน่วยเดิมล่ะพี่น้อง ฟักแล้วแล้วล่ะพี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดลาบฟัก อันนี้ก็เป็นเพี้ยที่กรองแล้วก็เอาไปอุ่นไฟเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ก็สิเอาลงไปเลยค่ะ ลาบงัวเอาเจาะพี่น้องขมขมมื้อนี้ นี่ก็เป็นดีงัว เลือดงัว มื้อนี้ลาบงัวของเรา เครื่องในสิมีแต่ตับพี่น้อง ให้เลือดให้ดีเข้ากัน ต่อไปก็ปรุงเครื่อง เกลือลงไปจ้า พริกผง ข้าวคั่วลงไปเลยจ้า เติมน้ำปลาเล็กน้อยค่ะ ผงชูรสลงไปเลย ก็มีหอมรวม หอมแดง ใบบักกูด พริกหั่นซอยค่ะ ลงไปเลย ซิมเบิ่งพี่น้อง ขมแล้ว ใส่ข้าวคั่วอีกจักหน่อยค่ะ เติมน้ำปลาอีกนิดนึง มีกระเทียมพี่น้อง กระเทียมหั่นซอย ลูกโดดเป็นเม็ดก็มี แล้วล่ะพี่น้อง ลาบงัว ก้อยงัวขมๆ เสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมพริกลูกโดดก็มีพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง แล้วแล้วลาบงัว กินข้าวบ่ายนำกันเด้อจ้า แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง ลาบงัวขมๆ กับผักเลาะข้างรั้วเราล่ะพี่น้อง แซ่บๆนำกันยามบ่ายเด้อจ้า คลิปนี้ยายมงก็จบคลิปส่ำนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า